บูกาโย ซาก้า เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส นี่คือหนึ่งในดาวรุ่งของอาร์เซนอลที่สามารถแจ้งเกิดได้อย่างเต็มตัวในซีซั่นนี้ หลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับอาร์เซนอล ซาก้าถูกมองว่าเขาคือตัวความหวังใหม่ที่แฟนๆ ต่างมีความหวังให้กับเขา เดิมทีตำแหน่งเขาคือปีก ซึ่งผลงานในตำแหน่งนี้ของเจ้าตัวก็ถือว่าดีมากเลยทีเดียวในระดับของดาวรุ่ง แต่ถึงอย่างนั้นโอกาสในการลงเล่นของเขามันก็ไม่ได้ต่อเนื่อง จนในที่สุดโอกาสก็มาถึงเขา หลังฤดูกาลนี้ ปัญหาของอาร์เซนอลมันวนไปวนมาอยู่แค่จุดเดิมๆ นั่นก็คือเรื่องของอาการบาดเจ็บของนักเตะตัวหลักหลายต่อหลายคน ซึ่งมีช่วงหนึ่งที่พวกเขาขาดแบ็กซ้ายกระทันหัน เนื่องจากแบ็กซ้ายในทีมอย่างคิเรนเทียนี่และเซอัสโคลาซินัสต่างได้รับบาดเจ็บพร้อมกันทั้งคู่ ทำให้รุงเบิร์กกุนซือในเวลานั้นตัดสินใจส่งซาก้าประเดิมสนามในตำแหน่งแบ็กซ้าย ซึ่งในเกมที่พบกับเอเวอร์ตันก่อนจะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของฟอร์มอันร้อนแรงของเจ้าหนูคนนี้ หลังจากนั้นเจ้าตัวก็ได้ลงสนามอย่างต่อเนื่อง ทั้งในบอลลีกและบอลถ้วย ซึ่งจะต้องบอกว่าตำแหน่งที่เด่นของเจ้าตัวก็คงพูดไม่ได้เต็มปากว่านี่คือแบ็กซ้าย เนื่องจากตัวเองไม่ได้เล่นเกมรับที่ดีเด่นอะไร และมันก็ไม่แปลกอะไรเพราะเขาเล่นในตำแหน่งปีกมาก่อน แต่ด้วยจุดอ่อนทั้งหมดในเกมรับมันถูกทดแทนด้วยการเติมเกมรุกที่มีประสิทธิภาพ หลังจากผลงานการเล่นแบ็กซ้ายของเขา สิบห้า นัด มีส่วนร่วมกับประตูถึง ห้า ลูก เป็นการยิง หนึ่ง แอสซิสต์อีก สี่ เรียกได้ว่าเด็กคนนี้แจ้งเกิดได้อย่างเต็มตัว ซึ่งฤดูกาลนี้มันก็ไม่แปลกที่จะเรียกเขาว่าเป็นอะไหล่ชิ้นสำคัญ เนื่องจากลงสนามไปทั้งหมด สามสิบ เกม ซัดไป สาม ประตูกับอีก เก้า แอสซิสต์ ซึ่งถือว่ามันเป็นตัวเลขที่ยอดเยี่ยมมากสำหรับเด็กวัย สิบแปด ปี ยิ่งการเข้ามาของมิเกล อาร์เตต้าที่ชอบให้โอกาสเด็กอยู่แล้ว มันยิ่งทำให้อนาคตของชาก้าสดใสมากยิ่งขึ้นอีกด้วย ถึงแม้หนทางบนเวทีลูกหนังของเขาจะยังยาวไกล แต่นี่คือการเริ่มต้นที่ยอดเยี่ยมของเด็กคนนี้ บูคาโย ซาก้า อาร์เซนอลมองไปยังโอกาสการคว้าตัวลูก้าโยวิชกองหน้าจากเรอัลมาดริดมาร่วมทีม หากดาวยิงกัปตันทีมอย่างปีแอร์เอเมริกโอบาเมยอง ตัดสินใจย้ายสโมสรในซัมเมอร์นี้ หัวหอกทีมชาติกาบองมีข่าวเชื่อมโยงกับราชันชุดขาวและบาร์เซโลนาตลอดหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา ท่ามกลางข่าวลือที่ว่าเขาปฏิเสธที่จะต่อสัญญาใหม่กับไอ้ปืนใหญ่ สัญญาของโอบาเมยองในถิ่นเอมิเรตสเตเดียมจะหมดลงในเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ และเดอะกันเนอร์ก็สามารถเรียกค่าตัวได้สูงถึง สี่สิบห้า ล้านยูโร ก่อนจะเข้าสู่ฤดูกาลใหม่ ตามรายงานจากสปอร์ตเปิดเผยว่า หากเขาเลือกย้ายออกจากนอร์ทลอนดอนจริง มิเกล อาร์เตต้า กุนซือของอาร์เซนอลก็จะมองโยวิชเป็นตัวแทน โยวิชไม่ประสบความสำเร็จในซีซั่นแรกที่สเปน หลังย้ายมาจากแฟรงก์เฟิร์ตด้วยค่าตัวสูงถึง หกสิบ ล้านยูโร ทีมของซีดานอาจตัดสินใจขายโยวิชออกจากทีมเนื่องจากฟอร์มห่วย แต่ก็จะเป็นการถอนทุนคืน เพื่อหลีกเลี่ยงความเสี่ยงไม่ให้บาดเจ็บหนักไปกว่านี้ ขณะเดียวกันเอซีมิลานก็มีข่าวว่าสนใจหัวหอกทีมชาติเซอร์เบียเช่นกัน แต่ก็อาจจะต้องแข่งขันในทีมกับอาร์เตต้าด้วย อาร์เซนอลมองหาผู้รักษาประตูรายใหม่เข้ามาท้าทายมือหนึ่งของแบร์เลโน โดยเล็งไปที่เนโต้นายประตูชาวบราซิลของบาร์เซโลนา เนโต้ย้ายมาอยู่กับบาร์ซ่าเมื่อซัมเมอร์ปีที่แล้ว ด้วยค่าตัวมหาศาล ยี่สิบหก ล้านยูโร เพื่อเข้ามาเป็นมือสองของมาร์คอังเดร เทสเตเกนผู้รักษาประตูทีมชาติเยอรมัน แม้เนโต้ได้ลงเฝ้าเสาไป สี่ เกมเท่านั้น โดยเป็นเกมลาลิก้า แชมเปี้ยนส์ลีก โคปาเดเล และซูเปอร์โกปา อย่างละนัด แต่ก็ยังได้รับความสนใจจากหลายสโมสรไม่ว่าจะเป็น แอตเลติโกมาดริด เอซีมิลาน เรอัลเบติส เซบีย่า และอาร์เซนอล ซันเดย์เอ็กเพรสสื่ออังกฤษรายงานว่า เดอะกันเนอร์ต้องการเซเมโดไปท้าชิงตำแหน่งในทีมกับเรโน่ โดยซีซั่นนี้ผู้รักษาประตูชาวเยอรมันลงเฝ้าเสาไป สามสิบ เกม ปล่อยให้มือสองเอมิเลียโน มาร์ติเนสลงเล่นไปเพียง สิบเอ็ด เกม ชาบี้ เอร์นันเดส อดีตกองกลางทีมชาติสเปนไม่เห็นด้วย หากบาร์เซโลนาต้นสังกัดเก่าจะคว้าปีแอร์ เอเมริก โอบาเมยอง และซาดิโอมาเน่มาเสริมทัพ โดยนักเตะทั้งสองรายต้องการพื้นที่กว้างในการเล่น แต่เจ้าบุญทุ่มต้องการนักเตะที่เอาตัวรอดในพื้นที่แคบๆได้ดีกว่า ลุยส์ โซเลสกองหน้าตัวหลักของทีมกำลังเข้าสู่ช่วงปลายอาชีพค้าแข้ง และอองตวนกรีซมันยังไม่สามารถโชว์ฟอร์มเก่งได้ทำให้ต้นสังกัดมีข่าวเชื่อมโยงกับซูเปอร์สตาร์หลายราย โดยเฉพาะหัวหอกไอ้ปืนใหญ่และหงแดงก็มีชื่ออยู่ในลิสต์นี้ด้วย มาเน่และโอบาเมยองฆ่าคุณได้เมื่อมีพื้นที่กว้างให้เล่น แต่บาร์เซโลนาต้องการนักเตะที่รู้วิธีเคลื่อนที่ในที่แคบๆ ผมกำลังคิดอยู่ว่านักเตะคนไหนจะสามารถปรับตัวให้เข้ากับบาร์เซโลนาได้ ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องที่ง่ายเลย ที่ผ่านมาเอโต้เข้ากับทีมได้อย่างยอดเยี่ยม เช่นเดียวกับหลุยส์ โซเรสในขณะนี้